โอ
เดือดเดือดเดือดสวัสดีครับ
้ยสวัสดีครับ
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Live at G นะฮะ รายการสดของคนรักดนตรีครับ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มฮะ แล้ววันนี้ผมเคนวง ZEAL และ
ผมป๊อกวง ZEAL ครับ วีเจรับเชิญขาประจำครับผม
นี่ครับ อ่า แล้วก็ด้านซ้ายนี่ที่เห็นอยู่นี่คือน้องปอนะครับเป็นครีเอทีฟของเรา
ครับผม ทีทีมเราแต่เล่นกีตาร์เก่งมากนะฮะเมื่อกี้
มีความสามารถมาก เมื่อกี้เราได้ลองชวนดูแล้วว่ามีวงหรือยัง
ใช่ฮะผมผมชวนไปหลายอาทิตย์แล้วฮะ
นะครับ เอาล่ะ
ครับตอนนี้ก็กำลังให้แกะเพลงอยู่ครับ
อ๋อเพลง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 นอกครับ
ครับผม เพลงวงเราฮะ
อ๋อ
แต่เพิ่มอีกคน
เอาเพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มอีกไม่เอาครับเอาเพิ่มเลย
อ่ะยังไงยังไงขอบคุณปอด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จริงๆเขามีชื่อวงใช่ไหม
ชื่อวงอะไรชื่อวงอะไร
ไอ้ผมขอขอ ปอโยปอโยโอเค
ฮะ
วง
อะไรนะ ปอโอเคงั้นผ่านงั้นผ่านตรงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะฮะ
ปอโย
ก็มาบอกช่องทางการสื่อสารนิดนึงไหนๆวันนี้มาทั้งทีเผื่อ
ครับผม
จะมีคนมาพูดคุยกับเราหรืออยากจะสอบถามอะไรข้อมูลต่างๆนะฮะก็ได้
อ่า ครับผมเลย
เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่ สี่ สอง แปด แปด แปด
ครับผม
หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด สอง แปด แปด ถึง เก้า ได้เลยครับผม
ครับผมทาง Facebook ยังเหมือนเดิมครับ facebook dot com slash gmm music นะฮะแล้วก็สามารถรับชมได้ทั่วโลกเลยนะครับนั่นคือ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music dot com slash live นะครับแล้วก็
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดิวไปทางจักรวาล
อ๋อจักรวาลยังไปไม่ถึงจริงครับตอนนี้
โอเคได้แค่ทั่วโลกนะฮะ
ให้สัญญาณไปทั่วโลกได้ก็โอเคแล้วฮะแล้วก็อีกอันนึงเราได้ทดลองไปแล้วคราวที่แล้วครับที่ไปญี่ปุ่นใช่แอป
โอเคฮะ อะไรอ๋อที่ที่ไปญี่ปุ่นที่ส่งมา
จีเอ็ม เอ็ม Channel บอกแล้วดูได้ทุกที่ไม่จำกัดที่ประเทศไทย
ลื่นไหมคุณไปดูที่นู่นลื่นไหม
ลื่นครับตอนนั้นเดินไปเหยียบกล้วยพอดีโอ้ย
หมายถึงสัญญาณเลยครับพี่เคน
อ๋อ ใช่ดูแล้วไม่สะดุดเลยครับผมใช่เพราะตอนดูไปเดินเดินดูทางไปด้วยเฮ้ย
ไม่สะดุดนะฮะอ๋อ อ๋อไอ้บ้าหมายถึงว่ารับเลื่อนรับลื่นเหมือนกันรับลื่นนะโอเค
<laughs> ครับผมรับลือรับลือก็คือแอป GMM Channel นั่นเอง สามารถดูได้ทั้ง สอง ระบบเลยนะครับก็คือสมาร์ทโฟน
ครับผม
Android ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอ่า iOS ก็คือ iPhone ก็ได้ครับ
ครับผม
สะดวกมาก ๆ ยังไงลองโหลดดูแล้วกัน โหลดฟรีดูฟรีครับ
ครับผม
อ่ะ
มาพูดถึงตอนต้นเมื่อกี้นิดนึงดีกว่าที่เราแจมแจมกันไป
ครับผม อ่า
คือวันนี้เขามีหัวข้อมาว่าอยากให้เล่นเราอยากให้เราเล่น soul นิดนึง
อ่าครับ
ดนตรี soul แต่ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเล่นอ่ะผมว่าเราออกจะเป็น
ใช่
soul funk มากกว่า
อืม
ซึ่งถ้าเปิดสไตล์อย่างเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบสไตล์แบบประมาณเจมส์บราวน์
ครับ เจมส์บราน์
อ่าเจมส์บราวน์ที่มันติดฟังก์ติดแบบ
ครับผม
มีความเป็นร็อกเป็นฟังก์นิดนึง
เจมส์บราวน์
ซึ่งจริงแล้วดนตรี soul เนี่ยผมว่าถ้าเอาตั้งแต่ต้นเลยนะรากรากเหง้าของมันจริงๆมันมาจากดนตรีกอสเปลกับดนตรีบลูส์ที่มาผสมกัน
อืม อ่าฮะ บลูส์บลูส์คือดนตรีที่คนดำเขาเล่นกันช่วงที่แบบ
สมัย
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงของมาแล้วไง
นั่นนะแม่ง พูดถึงไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> เอาไว้เอาโซโซ
soul ครับพี่ วิญญาณแต่ไม่ใช่วิญญาณแบบนั้น
จิตวิญญาณดนตรีทางจิตวิญญาณ
อ่าเป็นจิตวิญญาณ โอ้พอบอก soul วิญญาณปุ๊บของมา
มาเลยอ่ะต่อคือแต่ก่อนดนตรีบลูส์เนี่ยก็คือคน
ตกใจ คือเป็นดนตรีที่เศร้าๆเป็นทาสอ่า
คือคนดำเนี่ยแต่ก่อนเขาจะถูกตกเป็นทาส เวลาเขาถูกทำงานเนี่ยก็จะถูกการใช้งานหนักมาก
ครับ
ในไม่ว่าจะเป็น
นี่นะว่าพี่ก็ต้องโดนใช้งานหนักมาด้วยป่ะฮะ
<laughs> ของเราเทา
อ๋อ
ครับไม่ได้ดำขนาดนั้นนะฮะแล้วเขาก็บางวันชีวิตเขาบางทีก็ไม่มีอะไรด้วยความที่แบบเขาเซ็งอะไรเงี้ยเขาก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงดนตรีบลูส์ของเขา
ต้องมาระบายออกกับดนตรี อืม
ด้วยเนื้อหาก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบถูกกดขี่ข่มเหงเขาก็ระบายของเขาไปว่านายจ้างไม่ให้ตังค์บ้างถูกทารุณกรรมอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่า ครับผม
นะฮะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือดนตรีกอสเปล
ครับ
ก็คือแต่ก่อนคนก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกก็คือแค่มีบ้านแล้วก็มีโบสถ์
อ่า ครับ ครับ
ใช่ป่ะเวลาเข้าไปโบสถ์ก็จะมีพวกเพลงที่อยู่ในโบสถ์ใช่เขาก็ร้องสรรเสริญพระเจ้ากัน
ดนตรีสรรเสริญพระเจ้าอะไรอย่างนั้น ครับ
ซึ่งลักษณะของดนตรีกอสเปลก็จะเป็นการร้องหมู่ร้องรวมๆกัน
ครับ choir choir
อ่าก็ร้องกันอย่างนั้น
choir คือเป็นการร้องแบบมีคอรัส มี
ใช่
ร้องมันเยอะๆ
ใช่ครับ
โดยเอาดนตรีตรงบลูส์มาใช้หรือว่าไงฮะ
ก็ฮะเขาดนตรีในโบสถ์ก็จะมีพวกออร์แกนบ้างมีอะไรใช่ไหมครับก็มันจะแยกกันแต่คราวนี้สองอย่างนี้เขามารวมกัน
อ่าฮะอ่าฮะอ่า อ๋อ พอเวลาผ่านไปก็เอาสองอย่างมารวมกัน
เวลาผ่านไปเกิดเป็นดนตรีโซล
อ๋อ
ซึ่งเขาก็จะไม่พูดเนื้อหาก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาพูดเรื่องการเมืองอะไรมากมายแล้ว
ครับ ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวขึ้นเรื่องความรักบ้างอืม
เรื่องความรักเรื่องอะไรมากมากขึ้น แล้วก็หลังจากดนตรีโซลไปเนี่ยในช่วงยุค หกสิบน่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะไปฟังง่ายๆนะลองไปฟังพวก Motown Records นะ
ครับ
พวกดนตรีอย่างพวกแจ็คสันไฟที่มีไมเคิลแจ็คสันตอนเด็กๆอ่ะอ่าพวกนั้นนะไปหาฟังได้
อา อาๆๆๆๆครับ
ไปฟังพวกนั้นได้แล้วพอหลังจากโซลเสร็จแล้วเนี่ยมันก็แตกแขนงไปแบบเป็น
ก่อนจะแตกครับพี่ มีคนเข้าใจว่า เฮ้ย ดนตรี Soul ต้องมีเครื่องเป่าหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันจริงๆแล้วมันนะถ้าเบื่อสมัยเนี้ยนะฮะมันจะต้องจริงๆแล้วถ้าเบื่อเอาให้ชัดๆมันก็จะมีไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องเป่าเพราะอย่างวง
เออ ครับผม อ๋อ ไม่เกี่ยวนะไม่ไม่เกี่ยวว่าจะต้อง
อย่าง
เฮ้ย พอมีเครื่องเป่าแล้วเป็น
ใช่ไม่ไม่
Soul ไม่ใช
ไม่เกี่ยว่ไม่เกี่ยวอย่าง
ไม่ใช่
Temptation เงี้ยก็ไม่ได้มีบางเพลงเขาก็ไม่ได้มีอย่างเพลง My Go My Girl หรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มีใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อืม อะฮะ ครับ
ก็มันไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดมีเครื่องเป่ามันก็จะ ได้อารมณ์หรือจะเป็นพวกนักร้องประสานเสียงก็จะได้อารมณ์ของมันขึ้นมาก็แล้วกัน
สีสันเพิ่มขึ้น อ่า เพราะนั้นอย่าไปยึดติดว่าการมีเครื่องเป่าเป็นโซลไม่ใช่มันเป็น
อย่ายึดติดอย่าไป อย่าไปยึดติดแต่ก็มันอยู่ที่ใจโซล
โซลวิญญาณอ๋อ
จิตวิญญาณเท่านั้นนะฮะ ฝากน้องๆด้วย
บางคนเข้าใจเอ๊ะมาจากเกาหลีหรือเปล่าดนตรีโซล
โซตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะไปหาดูโซได้ที่ไหนก็เลยจะบินไปที่เกาหลีครับนึกว่าต้นฉบับกังนำ
กรุง กรุงโซล
เออครับเออ
ไม่ใช่ฮะอันนั้นมันเป็นเมืองเขาฮะ
พอพอเป็นคนเริ่มผิด เป็นเมืองเขานะฮะก็เอาแค่นี้คร่าวๆ
ครับ อ่าก็ลองดู ลองไปฟังชื่อวงที่พี่ป๊อกบอกมานะฮะก็ก็จะเข้าใจดนตรีโซลมากขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าเราพูดยาวอีกนิดเราหิวโซลแล้ว
หลายๆวง ครับผม เราจะอยู่โซนะออกตั้งแผง
นะครับ อ่ะ ท่านเดี๋ยวเอาแผงไม่มีอะไรทำแน่นอนนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช Live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช Live gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี